พัดเห่า
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ผนึกพันธมิตรชั้นนำ ร่วมสร้างความพิเศษรับปีมงคล อัดแน่นด้วยอีเวนต์และโปรโมชั่นไฮไลท์ มหามงคลทั่วศูนย์การค้า ตอกย้ำการเป็นแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุดในอุบลราชธานี และยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ จับจ่าย ไหว้ กิน เที่ยว ครบจบในที่เดียว รวมไปถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และเพื่อตอกย้ำการเป็น Center of Life ศูนย์กลางการใช้ชีวิตของคนทุกเพศทุกวัย โดยได้รับเกียรติจากร้อยตรีสรมงคลมงคลศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวกัลยาลักษณะงาม นายกเทศมนตรี เมืองเจระแม นายรัฐนินเตชะชัยสิทธิ์ รองประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวนลินทิพย์น้อยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวพชิราบุญปัญญา รองผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูล คุณสุชาดาสุพันธมาศ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร โรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ จับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียว Destination แห่งการเฉลิมฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุดที่ในอุบลราชธานี พร้อมโอบรับอภิมหาความเฮงด้วยกิจกรรมไฮไลท์ มหามงคลมากมาย อาทิ การแสดงสุดอลังการ มังกรเหินนภา และสิงโตทองมงคล จากมูลนิธิสิทธิพระอรหันต์จี้กงอุบลราชธานี การแสดงศิลปะและวัฒนธรรมจีนร่วมสมัย นางฟ้าหนิงเฟิง และระบำพัดห่าวรือจึ จากโรงเรียนนารีนุกูล อุบลราชธานี การแสดงสุดพิเศษจากน้ำทิพย์บรินทิรา รองแชมป์รายการ The Golden Song ซีซั่นห้า ขอพรโชคลาภเสริมความร่ำรวยและมั่งคั่ง เทพเจ้าชายซิงเอียะ ตระการตากับอุโมงค์โคมไฟ Wall of Luck พร้อมด้วยโคมไฟสุดอลังการกว่า ห้าสิบ โคมทั่วศูนย์การค้า จับจ่ายเพลินๆกับ Chinese Market ตลาดที่รวม The Must Item ในช่วงเทศกาลตรุษจีน กิจกรรมแจกส้มมงคล เสริมโชค ส่งความสุขให้แก่ลูกค้าทุกท่าน